ขอเสียงตบมือให้ยักษ์เล็กก่อนนะครับ Mister Fight
อ่า มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาบมาด้วยหมัดทำมึงชอบเกมที่กูวินกินไม่คะแนนก็มึง
และยักษ์ใหญ่ This is Tangmo หัวนี่นะลูก
ดับพาไปตามเลขเคยได้ยินก็บอกว่าแพ้เป็นพระแต่กูมาเพื่อชนะไม่ได้มาตามเจ็ดพวกเราเด็กบ้านบ้านแต่ว่าอย่างที่
มาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Fight for Life และ Panther Fight ก็เพื่อสถานที่โดยวัวตะแมนนะครับผม วันนี้มาถึงคู่ท้ายนะครับ และก็เป็นคู่พิเศษจากทางบ้านที่มาวันนี้นะก็คือ Mister Fight นั่นเอง ขอเสียงปรบมือให้ Mister Fight นะครับ วันนี้วิทย์วิทย์มาจากไหนครับ
บางบัวทองครับผม
บางบัวทองนะ วันนี้มาเจอกันกับ Tangmo Tangmo นี่ว่าที่แชมป์รายการ ที เอฟ แอล เลยนะ
เดี๋ยวผมสกัดเองครับผม
เราหนักเท่าไหร่ เราหนักเท่าไหร่
ตอนนี้เก้าสิบครับ
เก้าสิบโมหนักเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เก้าสิบโลกับร้อยห้า
กี่นาทีดีกี่นาทีดี สามนาทีนะกติกาสากลโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ละคน
ให้ของให้ช่วยนะ เลี้ยงลูกคนเดียวไปก่อน
เดี๋ยวมาด้วยกันเปล่ามาด้วยกันอ่ะ
ขอพื้นที่ให้เซฟแมวทำงานนิดนึงนะฮะขยับถอยหลังกันนิดนึงนะครับ
เราพูด เต็มที่ครับขอมันมันขอมันมันอย่าให้เสียชื่อ Mister Fight Channel
Tangmo นะ คุณ Tangmo คุณ วิท Mister Fight โอ้โห สกิดทักทายกันไปก่อนนะมันแรกนะ body shot กันไปครับเป้าใหญ่ๆอย่างนี้ใส่กันเน้นๆ สองตามมาครับโอ้โหคือคืนนะพี่ Tangmo นะ ใหญ่กว่าด้วยนะพี่วิทย์นะ วิทย์ footwork ดีครับ แต่ว่าพี่ Tangmo นี่ เป้ามีเยอะมากครับทั้งตัวนะฮะพี่วิทย์ต้องเลือกเป้าให้ดีนะฮะ โอ้เข้าตัวอย่างเดียว เหวี่ยงขวายาวๆพี่ Tangmo พี่ Tangmo เดินชนนะพี่ ถ้าเล็กกว่าเราต้องเดินชนแล้วพี่ น้องๆเด็กๆดูฮะ กับช่วงหนึ่งนาทีแรกผ่านไปครับผม
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
ลุกกันนิดนึงครับพี่วิทย์ครับโชว์ของให้น้องๆดูนิดนึงฮะ นี่ครับมีล้อหลอกกันไปก่อนนะ
ขอโดนแข้งขวาไป
ขอน็อกขอน็อกขอน็อก เอ้ยไม่มีอะไรฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
โอ้
หายใจก่อน
โอ้
ขอเสียงตบมือพี่ Tangmo ขอเสียงตบมือใจหน่อยแล้ว
โอ้ให้น้ำใจให้น้ำใจ
สุดยอด
สดชื่นนะหวานเจี๊ยบ Tangmo ลูกนี้หวานเจี๊ยบฮะ อยู่ที่ว่าพี่วิทย์จะเคาะออกมาเผามากินได้หรือเปล่า พี่วิทย์ต้องค่อยๆกระเทาะออกมาพี่ แต่ว่า Tangmo ลูกนี้ใหญ่และแข็งซะเหลือเกินนะพี่วิทย์ครับ โอ้โหแต่พี่วิทย์ยังคงเดินหน้าผ่าน Tangmo ลูกนี้อย่างต่อเนื่อง เอายังไงดีโอ้โหซ้ายขวา Tangmo ลูกนี้โอ้โหเข้ากลาง กลางลูกเลยฮะ
สุดจัด
แพ้สัก
เยี่ยหนักโคตรหนัก
คดีเปลี่ยนเลยครับตั้งแต่ Tangmo
แตงโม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 
เข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วพี่วิทย์กับพี่ Tangmo ต้องใส่กันให้สุดแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เอาเอา
พี่วิทย์พี่วิทย์พี่วิทย์หายใจหายใจ
ถึงกับเซ
โอ้ หายใจก่อนพี่วิทย์พี่วิทย์ตกใจนะฮะ โดนเวทร้อยกว่าโลเข้าไปพี่ โอ้โอ้ พี่ Tangmo พี่ขอแบบเมื่อกี้อีกทีพี่
เนี่ย กางเกงขายาวต่อยด้วย
สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิสุดท้ายแล้วสุวิทย์จะแก้มือได้หรือไม่ Mister Fight
<laughs>
หายใจลึกยก
โอ เค
สุดยอด ไอ้ย่าหกสิบกว่าโลแบก สุดยอดที่
อ๋อ มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิด จำไม่ได้เลยมันไหนอ่ะ
ขอเสียง